อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ SoSadLife นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม KartRider Rush Plus นะครับ แล้วก็อยู่กับน้องเด๋อนะครับ แล้วก็เออแล้วก็หลายรอบแล้วนะ <laughs> เออจะมารีวิวรถ Specter คันนี้นะครับ เป็นรถคาร์ Legendary นะครับ ใน part season สองนะครับ ก็ การที่จะได้ถาวรนะครับ จะ level pass ต้องถึงเลเวลร้อยยี่สิบนะครับ เราก็จะได้ถาวรมานะครับ อันนี้ผมก็อัปเกรดเต็มมาแล้วนะครับ อันนี้อัปเกรดคร่าวๆเอาแบบนี้ก่อนนะฮะ ส่วนอนาคตเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือ เขานี่ ถนัดในด้านไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆครับ เดี๋ยวต้องมาลอง ดูอีกทีนึง ส่วนอันนี้ก็เหมือน รถทองเลยครับ คือต้องทำ quest ปลดล็อกนะครับ ถึงจะได้ ไอ้นี่มานะฮะ โอเคนะครับ ย้อมสีไม่ได้นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูในเกมเลยนะครับ ผมยังไม่ได้บอกสเปคเลยปะ <laughs> เออ คลิปที่แล้วก็ไม่ได้บอกช่างมันนะครับ เป็นรถ epic ก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นรถคลาส Legendary แล้ว ก็ต้องรีวิวละเอียดหน่อยครับ diff เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับ Acceleration นะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก Curve แปดร้อยหก นะครับ Accel Duration นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ Nitro Charge Speed เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยว ลง rank กันเลยนะฮะ ไม่พูดมากพร่ำเพลงแต่ขอแต่งตัวหน่อย ไปแบบว่างๆแบบนี้มันไม่ได้ แต่งตัวให้ดิซี่หน่อยนะครับ ใส่ปีกหน่อย อืม ตรงนี้แล้วกัน เพิ่งได้ใหม่นะครับ ของฟรี ของฟรี เอออันนี้แล้วกัน นี่ไหม นี่ไหม นี่ดีกว่า โอเค ดาบอยู่บนหัว ธง ถือธงนะครับ สเปรย์ไม่มี โอเคครับ ดิซี่นี่เป็นตัวละคร class epic นะครับ ไม่ใช่ Legendary เนาะ นี่การเป็นการขับครั้งแรกนะครับ ยังไม่ได้ลองขับมาก่อนเลย นะฮะ รีบๆ พอดีว่าเดี๋ยว เดี๋ยว rank ปิดนะครับ feel ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเหมือนรถทองแน่เลย เพราะว่าดูจากสเปคแล้ว น่าจะใช่ แต่สเปคอะก็แรงอยู่นะ Specter อะ เออ ใช่เลย โอ้โห เสียงก็ใช่เลย ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึง โอ้ย นะครับ เอ้า อีหมานี่ ไม่ใช่อีหมอนี่นะ อีหมานี่ โอ้โห เป็นบอทแน่นอนครับ โอ้โห ดิฟคมมาก โอ้ย โอเคนะครับ โอเคเลย โอเคเลย ไม่แย่เลย ในการดิฟนะครับ ส่วน control นี่ control ยากอยู่นะ โอ้โห หมา อยู่ดีๆพุ่งมาจากไหนลูก เราก็พลาดเยอะเหมือนกันครับ โอ้ย ชน เกลียดความชนเนี่ย ที่สองแน่เลยแพ้บอท เอ้า แต่ดูนะครับ มันถลายตกไปด้านข้าง เดี๋ยวมันจะวาร์ปมาข้างหน้า อ้าว ไม่วาร์ปเว้ย โอเค ก็ดีแล้วที่มันตกไป เกือบแพ้บอท ชิบหาย โอ้โห ถือว่าแบบ control ยากอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆเลยครับ ก็แหงครับ รถฟรีก็เงี้ยฮะ เราชินกับพวกแบบว่ารถพวกแบบพิงคอตตอน แอตลาส อะไรพวกนี้นะครับ ที่ control ง่ายๆนะฮะ มันก็จะลงประมาณนี้แหละครับ โอเค เล่นอีกตาหนึ่งนะครับ พอแล้วนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะลงคลิปนี้ก่อน Boxster ดีไหม หรือว่าลง Specter ก่อน น่าจะลง Specter ก่อนแหละนะครับ โอ้โห ด่าน เอามาให้กูรีวิว โอ้ แล้วเจอแต่ละคนนะฟงยุย ซี อาร์ วินเซนต์ โอ้โห แพ้แน่ โห หยาบเลยครับ อื้อหือ รถเขาจัดเต็มมากอะ เรามารีวิวรถ โอ้โห แพ้ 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 แพ้แต่ยังไม่เริ่มนะครับ แพ้แต่แรงแล้ว ขอตั้งใจเล่นหน่อยนะครับ เดดแอร์แป๊บ โอ้โห ตั้งใจเล่นแล้วนะเนี่ย ไม่ อย่าเพิ่งแซงฉัน แต่ละคน โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ด่านไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยผมยัง drift ไม่เป็นเลยนะเอาจริงๆสารภาพตามตรง ได้มาตั้งหลายร้อยรอบแล้วมั้ง โอ้แล้ว control ยากมากครับ พอๆกับ Terra Blade เลยนะเนี่ย drift ยากมากอาจจะต้องลด speed ลงนะครับ เพื่อเน้นเรื่อง drift แทนนะครับ เอ้ย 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 โอ้โห หยาบ เฮ้ย drift อะไรของกูเนี่ย โอ้โห หยาบที่สี่เลยครับ โอ้ แล้วดูเจอแต่ละคนยอม มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย โอเคครับ ไม่เป็นไร ถึงเราแพ้เราก็ทำเต็มที่แล้วครับ ไม่ไหวแล้ว คือแบบ โอ้โห control ยากมากฮะ จริงๆ อาจจะลองลองลด speed ดูครับ แล้วก็ speed สักเหลือห้า แล้วก็ทุกอย่างก็สิบ สิบ สิบ นะครับ เพื่อที่จะได้ให้ drift ง่าย แต่ถ้าใครเน้นแบบความเร็วแล้วก็ drift เก่งแล้วเนี่ย ก็สามารถ เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่มันก็ control ยากหน่อย โอเคนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ